สวัสดีครับ รายการเซียนมวยตัวปลอม กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ danawhite UFC ประกาศประกบคู่รายการ UFC 310 วันที่ 8 ธันวาคม 2567 นะครับ คู่เอกเป็นป้องกันแชมป์เบลาวมูฮัมหมัดเจอกับชาฟคาดรักมานอฟ อันนี้ไม่มีอะไร คิดว่าไม่มีอะไร แต่รองคู่เอกนะครับ เป็นรุ่น 56 กิโลกรัม ป้องกันแชมป์ MMA ของ alexandrepantoja กับคนที่ชื่อว่าไคอาซากุระนะครับ ด้วยความที่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ตาม UFC มากเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกก็คิดว่าไคอาซากุระคงจะมีอันดับใน UFC แหละ เพราะว่าปกติเนี่ย UFC เขาจะแบบว่าไต่เต้ากันไต่อันดับกันเข้มข้นนะครับ เซ็นใครมาก็จะให้ไปไต่อันดับก่อน แต่พอมามีข่าวออกมาผมก็ไปนั่งอ่านนะครับ ผลปรากฏว่าไคอาซากุระนั้นเซ็นมาจาก Rizin ครับ แล้วก็เดบิวต์เปิดตัวครั้งแรกได้ชิงแชมป์กับ alexandrepantoja ทันทีเลยนะครับ พออ่านข่าวปุ๊บก็ตกใจว่า เฮ้ย UFC ทำอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ ที่แบบว่าเซ็นมาปุ๊บแล้วเปิดตัวปุ๊บให้ชิงแชมป์เลยนะครับ ถ้าเป็น ONE Championship เนี่ย เท่าที่จำได้ก็มีอเล็กซิส นิโคลัสนะครับ ที่เพิ่งแพ้ลีเกียนเออร์เซลไป อเล็กซิส นิโคลัสเปิดตัวที่ ONE ครั้งแรกก็ได้ชิงแชมป์กับลีเกียนเออร์เซลเลยแล้วก็ชนะ แล้วก็ถ้าจำได้อีกคนหนึ่งก็คือทาเครุนะครับ เปิดตัวครั้งแรกที่ญี่ปุ่นก็ได้ชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่ง 61 กิโลกรัมกับซูเปอร์เล็กทันทีนะครับ ถ้าเป็นฝั่ง ONE Championship เนี่ยก็คงไม่แปลกใจที่เขาจะทำอะไรแบบนี้ เพราะว่าโปรโมชั่นเขายังเติบโตอยู่ เขาต้องดึง star ที่ดังๆมาแล้วก็มอบหมายงานให้เหมือนกับว่าเปิดตลาดใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว แต่คนที่มันอยู่มานานอย่าง UFC แล้วเนี่ย ที่แบบว่าไต่เต้ากันแบบเข้มข้น ไม่ใช่ว่าเปิดตัวมาปุ๊บจะได้ชิงแชมป์เลยกับ UFC นี่เป็นอะไรที่ยากมากๆ แต่ข่าวเขาก็เขียนว่า UFC เคยยุค modern คือยุคใหม่เนี่ยก็เคยทำอะไรอย่างนี้ 2 ครั้งนะครับ คือเปิดตัวกับ UFC แล้วได้ชิงแชมป์เลย คนแรกชื่อว่ากิลเบิร์ต เมเลนเดสนะครับ ไม่ทันไม่เคยดูเขาบอกเซ็นมาจาก Strikeforce เปิดมาอันแรกก็สู้กับเบนสันเฮนเดอร์สันเลยนะครับผม อันนั้นคือคนแรกนะครับ คนที่ 2 คือถ้าทุกคนน่าจะรู้จักรอนด้า ราซี่ครับ เปิดตัวมาเป็นแชมป์เลยรอนด้า ราซี่เป็นแชมป์ของ Strikeforce อยู่ แล้วก็ถูกโปรโมทให้เป็นแชมป์ของ UFC แล้วเปิดตัวกับ UFC ครั้งแรกก็เป็นแชมป์เลยนะครับ ในประวัติศาสตร์ของ UFC มีอย่างนี้ 2 คนนะครับผม ทีนี้ผมก็สงสัยว่าแล้วไคอาซากุระเนี่ยเป็นใครอะไรยังไง คนญี่ปุ่นทำไมdanawhiteถึงสนใจที่จะเซ็น ไคอาซากุระมาแล้วก็ ประกบให้ชิงแชมป์เลยนะครับในวิดีโอ YouTube ของ Dana White เนี่ยเขาบอกว่าอเล็กซานเดอร์แพนโตจาเนี่ยไม่มีใครอยากสู้ด้วยเพราะว่าเขาชนะมาไล่ไล่ไปไล่ไปไล่ไปเนี่ยคือชนะมาเกือบหมดหลายคนในอันดับเนี่ยนะครับไม่มีใครอยากสู้ด้วยเขาเลยเอา ไคอาซากุระเซ็นปุ๊บแล้วก็ชิงแชมป์เลยแล้วก็ไปดูครับในที่สุดก็ต้องไปดูว่าทำการบ้านซะหน่อยว่าแล้วไคอาซากุระนี่เป็นใครก็ต้องย้อนกลับไปดู Rizin นะครับดูมา3ไฟ <laughs> Dana White ทำให้ต้องไปดู3ไฟนะครับอาซากุระเนี่ย สถิติย้อนหลัง3ไฟนะครับ ย้อนกลับไปเลย ชนะน็อกฮวนอาชูเลต้ายก2 31 ธันวาคม 2566 นะครับปีที่แล้วแล้วก็ชนะน็อกยูกิโมโตยะยก3 6 พฤษภาคม 2566 แล้วก็แพ้คะแนนเอกฉันท์ฮิโรมาสะอุกิคุโบะ31 ธันวาคม 2564 ที่ชนะน็อกฮวนที่คนที่ชื่อฮวนอาชูเลต้ากับชนะน็อกคนที่ชื่อยูกิโมโตยะนะเป็นการแทงเข่าครับไคอาซากุระเป็นคนที่มี timing ในการกระโดดแทงเข่าได้แบบ น่าจะซ้อมมาดีนะครับ แล้วก็แพ้คะแนนเอกฉันท์เนี่ยเป็นมวยกลางปรีนะครับแพ้ในรอบชิงกับคนที่ชื่อว่าอุกิคุโบะนะครับ ปีที่แล้ว 2566 ไคอาซากุระสู้2ครั้ง ปีนี้จะเปิดตัวกับ UFC ในเดือนธันวาคมเท่ากับว่าร้างสังเวียนมาประมาณเกือบเกือบปีนะครับเกือบเกือบปีพอไปดูฟอร์มของคนที่ชื่อว่าไคอาซากุระเนี่ย ก็คิดว่า ไม่น่าสู้อเล็กซานเดอร์แพนโตชาได้นะครับเพราะว่าอาซากุระนั้นเป็นสไตล์ยืนสู้ striker นะครับแล้วก็เป็นพวก takedown defense ได้โอเคแต่แพนโตจาเนี่ยนะโอ้โห มันยืนสู้ก็ได้มันรวบลงพื้นก็เก่งนะครับ คิดว่าไม่น่าสู้ได้ แต่แล้ว ทำไม Dana White ถึงทำอะไรอย่างนี้นะครับเราก็มาคิดดู ประวัติศาสตร์ของไอ้รุ่น56กิโลกรัมของ UFC อันเนี้ย ตั้งแต่นู่นสมัย Mighty Mouse เนี่ยคือ Dana White คือไม่อยากทำรุ่นนี้อยากจะปิดรุ่นนี้นะครับส่ง TJ Dillashaw ลงไปครับจาก61กิโล ไป56กิโลเพื่อจะไปเอาชนะ เฮนรี่เซฮูโดแล้วก็คิดว่าแบบน่าจะชนะได้ผมปรากฏไปแพ้เฮนรี่เซฮูโดมานะครับปิดรุ่น56กิโลกรัมไม่สำเร็จแล้วมันก็มีช่วงหนึ่งเนี่ยที่รุ่นเนี่ยมันเป็นการสู้กันกลับไปกลับมาของเดวิสันฟิกเรโดกับแบรนดอนโมเรโนนะครับแทบเรียกว่ามีความเคลื่อนไหวเนี่ยซ้ำๆกันเยอะนะครับ ผมก็คิดว่า Dana White ก็ ด้วยความที่ประวัติศาสตร์เขาเนี่ยเขาไต่เต้ากันเข้มข้น แต่ Dana White พอ มีอะไรที่มันตัน ที่มันตีบตัน เขาก็พร้อมทำอะไรใหม่ๆนะครับไม่ได้ยึดติดพร้อมเปิดตลาด ใหม่ๆแล้วพอรุ่นที่มันดูติดๆตันๆเนี่ยเขาก็บรรจุนักกีฬารุ่นคนใหม่เข้าไปแล้วให้ชิงแชมป์ได้เลยนะครับก็ไม่ได้แบบว่าต้องรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอะไร ไคอาซากุระนะครับ มีคนตามในโซเชียลมีเดียทั้งหมด ประมาณ 1 ล้านคน ไม่น้อยเลยนะครับ แล้วอเล็กซานเดอร์แพนโทชาเนี่ยนะครับ <laughs> ในบรรดาแชมป์ทั้งหมดของ UFC นะครับอเล็กซานเดอร์แพนโทชามีคนตามในสื่อสังคมออนไลน์ น้อยที่สุดเพียงแค่ 269,000 คน เทียบกับ 1 ล้านคนของอาซากุระนั้นก็เรียกว่า น้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น Dana White ทำยังไงดีครับ จุดธูปเลยไหม ขอให้ไคอาซากุระ ชนะจะได้เปิดตลาดญี่ปุ่นไปแบบ เปรี้ยงเดียวรุนแรงนะครับ UFC เคลื่อนตัวเคลื่อนที่ทำอะไร ก็มีคนจับจ้องว่า มาไม้ไหนนะครับ แต่พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ พอผมกลับไปดูที่ฟอร์มย้อนหลังของอาซากุระ3ไฟนะครับ ก็ทำให้ได้พบว่า คนญี่ปุ่นดูไรซินเนี่ยนะครับ เต็มสนาม ตอนแรกแบบแมตช์แรกคิดว่า ไม่คงไม่มีอะไรหรอกนะ อาจจะเป็นบังเอิญ ดูย้อนหลัง3ไฟครับ เต็มสนามทั้ง3ไฟ สนามใหญ่ด้วย ใหญ่กว่าลุมพินีเยอะนะครับ ดูแล้วก็แบบ เฮ้ย อิจฉาเลย อิจฉาเลยเพราะว่าแบบโหทำไมเขา คนเต็มสนามง่าย ง่ายดีจังนะครับ ของเราเนี่ยวัน 166 รถถังเดนิสบูลิช ตะวันฉายโจณัฐวุฒิ เกือบจะเต็มสนามเนี่ยนะครับ สัปดาห์ท้ายๆ ก่อนแข่งถึงจะโซเอานะครับ แล้วก็ต้องเป็นรายการวันลุมพินีใหญ่ที่แบบมีนักมวย ดาวดังเต็มเต็มเวทีเท่านั้นมันถึงจะ ขายตั๋วหมดเกลี้ยงได้ แต่ถ้าเป็นวันลุมพินีทุกศุกร์เนี่ยก็คือแบบ หลวมๆนะครับ แต่ไอรายการไลซินนี่โอ้โห สนามใหญ่แค่ไหนก็ จัดเต็ม ตลอดนะครับ ก็เรายังมีงานหนักรออยู่นะครับ ทุกคนต้องช่วยกัน สนับสนุนวันนะครับ ไม่จำเป็นที่ว่าโหถ้าเราความนิยมในมวยไทยทำให้แบบสนามเต็มทุกศุกร์ทุกศุกร์ทุกศุกร์เนี่ย มันจะต้องแบบ ก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งไคอาซากุระนะครับ ไปส่องดูใน IG นะฮะ ขับรถปอร์เช่เปิดประทุนครับ <laughs> เป็นแชมป์องค์กรที่แบบเล็กกว่า ONE Championship แต่ว่าสปอนเซอร์นะครับเต็มกางเกง แล้ว ไลฟ์สไตล์คือ มีรถปอร์เช่เปิดประทุนนะครับ ของเราคนที่ดังที่สุด ยังขับ มัสแตงอยู่นะครับ ถ้าพวกเราส่งเสริมสนับสนุน อีกหน่อยรถถังจิตเมืองนนท์อาจจะขับเฟอร์รารี่ก็ได้ ใครจะรู้ แล้วพร้อมที่จะ อุดหนุน ONE Championship ผลิตภัณฑ์โกอินเตอร์ของคนไทยหรือยังครับ ไปเลย ONE 169 ไทยทิเก็ตเมเจอร์ เดี๋ยวเอา ราคาตั๋วให้ดูนะครับ เปรี้ยง ถูกสุด 1,500 บาทนะครับ พร้อมสนับสนุนไหมครับผม Rizin คนเต็มสนาม นักมวยเขาเป็นแชมป์ขับปอร์เช่ นะครับ ของเรา พร้อมสนับสนุนหรือยัง ไม่จำเป็นที่จะต้องไป เสียเงิน 1,500 บาทเข้าสนามก็ได้ ขอให้ อย่างน้อยที่สุดดูลิงก์ Official ไม่ดูลิงก์เถื่อน แค่นี้ก็ ถือว่าช่วยแล้วนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ